ชมวิถีชีวิตของชาวนาไทย
ค่ะ
เขามีการอนุรักษ์นะครับเป็นประเพณีข้าวขึ้นยุ้ง
อ๋อ
ใช่ครับซึ่งมีมาอย่างยาวนานแล้วครับสำหรับประเพณีนี้ที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างความรักและความสามัคคีของคนในชุมชนด้วย โดยชาวนานะครับที่บ้านปราสาทใต้อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์จะมีการประกอบพิธีข้าวขึ้นยุ้งเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้ข้าวได้ผลผลิตที่ดีโดยการนำหมากพลูแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลและเครื่องแต่งกายนำมาใส่ถาดสำหรับประกอบพิธีมีการทำหุ่นตายายจากฟางข้าวสำหรับเฝ้ายุ้งฉางมีผู้สูงอายุกล่าวเรียกขวัญข้าวขึ้นยุ้งกล่าวอัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพมาสถิตยังยุ้งฉางครับสำหรับพิธีข้าวขึ้นยุ้งหรือพิธีทำขวัญข้าวขึ้นยุ้งนั้นตามความเชื่อของชาวนาไทยข้าวเป็นสิ่งที่มีบุญคุณมีแม่โพธิ์ศพประจำอยู่จึงเกิดมีพิธีกรรมการบูชาแม่โพธิ์ศพและรับขวัญข้าวซึ่งเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่ชาวนาไทยถือปฏิบัติคู่กับการทำนามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับข้าวขวัญของข้าวเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่นาเดิมจึงต้องมีพิธีกรรมในการเรียกขวัญข้าวไปไว้ในยุ้งฉางเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับชาวนาไทยครับ
ค่ะก็เป็นประเพณีน่ารักน่ารักนะคะนำมาฝากกัน
ครับ
ตอนนี้พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะชวนไปเที่ยวไปขึ้นเหนือกันนะคะ กับงานนี้โครงการไหว้พระชมจันทร์
เหรอ
Midnight Safari โอ้โห ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลย
นะ จะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
น่าสนใจ